เดี๋ยวนี้เราก็ไปซื้อเสื้อที่มีสีเขียวสีแดงสีเหลืองอย่างที่ใส่กันอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ก็มีหลายคนมาขอระบุอย่างนี้ว่ามันไม่จำเป็น มันใส่เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่า เรามันสวย เหมือนกับคนบ้าเอาอะไรมาแขวนที่ตัวแล้วก็มองดูตัวว่าสวยก็ออกผ้าว่าเราเป็นคนสวย นี่มันเป็นเรื่องส่วนเกินมันทำลายเศรษฐกิจ ตามทัศนะของพุทธบริษัทที่แท้จริง เป็นเหตุให้เกิดความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจขึ้นมา มันเป็นเศรษฐกิจของกิเลสตัณหาที่กิเลสตัณหามันต้องการ นี่เครื่องใช้ไม้สอยในบ้านในเรือนแม้แต่ตัวเรือนที่จะอยู่จะอาศัยก็อย่าให้มันเกินไป อย่าให้ต้องมีเรือน ราคาหมื่นๆแล้วยังไม่พอใจต้องการเรือนราคาแสน ราคาแสนแล้วยังไม่พอใจ ต้องการเรือนราคาล้าน รถยนต์ก็เหมือนกัน คันที่มีราคาหมื่นๆไม่พอใจเลื่อนขึ้นเป็นแสนแสนกระทั่งเลื่อนขึ้นเป็นล้านล้าน นี่มันเป็นคนวิกลจริตในทางเศรษฐกิจ ตามความหมายแท้จริงของคำคำนี้ตามทัศนะของพุทธบริษัท ถ้าจะให้พูดถึง ส่วนเกิน เกี่ยวกับการยูกยาบำบัดโรคภัยไข้เจ็บ อาตมาก็ยังมองเห็นว่ามันยังมีส่วนเกินอยู่มาก เราใช้ยากันอย่างสำรวยสำราญ ก็มีอยู่มาก ใช้ยาเกินความจำเป็นทำให้ร่างกายอ่อนแอลง ตกอยู่ใต้อำนาจของยามากเกินไปนี่ก็มีอยู่เป็นส่วนมาก อาตมาไม่ค่อยชอบกินยาหมอก็ไม่ค่อยชอบอาตมาเพราะว่าไม่ค่อยกินยา ไม่จำเป็นเหลือทนแล้วก็ไม่กินยา พอรู้สึกสบายหน่อยแล้วก็ไม่กินมันก็เหลืออยู่มาก เพราะเห็นว่าเราจะ ไม่ทำให้มันเกิน ขอให้คิดดูให้ดีว่าแม้แต่เรื่องยูกยาที่จำเป็นแก่ชีวิต เราก็ยังทำไปในลักษณะที่มันเป็นส่วนเกิน ขอให้ เคารพบูชาพระพุทธเจ้า ผู้เป็นยอดของนักเศรษฐกิจ สามารถทำชีวิตที่ไม่มีค่าไม่มีราคา ให้บรรลุถึงพระนิพพานอันมีค่ามีราคาสูงสุดได้ ท่านได้สอนไว้ว่าในปัจจัยทั้งสี่ คืออาหาร ก็ดีเครื่องนุ่งห่มก็ดี การบำรุงบำเรอร่างกายก็ดี เครื่องใช้ไม้สอยก็ดี ยูกยาแก้โรคก็ดี ต้องมันเป็นไปอย่างถูกต้อง ตามเรื่องของ สัจธรรม มีสติสัมปชัญญะ เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นๆให้มีความถูกต้องหรือความพอดี อย่าให้มันเกิน เช่นการบริโภคใช้สอยก็ใช้คำว่ามัตตัญญุตา เป็นผู้รู้ความพอดี ในการบริโภค อย่าไปยึดหลักว่าอยู่ดีกินดีอยู่ดีกินดีแล้วก็ขยายดีๆนี่จนเป็นทาสของกิเลสตัณหาเลย เราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เนี่ยมาก็ต้องพูดอย่างนี้จะหาว่ากะเกณฑ์ก็ตามใจ แต่มาถือว่าทุกคนนี่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า นั่นจะต้องสนใจเชื่อฟังคำสั่งคำสอนคำแนะนำของพระพุทธเจ้า ในฐานะที่ท่านเป็นนักเศรษฐกิจที่ดี เป็นนักเศรษฐกิจที่เลิศในสากลจักรวาล ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้อยู่ในกำมือของมนุษย์โดยไม่ต้องเสียเงินสักสตางค์หนึ่งก็ทำได้ อย่างที่พูดว่านิพพานนี่ให้เปล่าไม่ต้องเอาสตางค์ ถ้าท่านถ้าท่านทำถูกต้อง ตามวิถีทางที่พระองค์ทรงวางไว้แล้วจะได้บรรลุนิพพานได้โดยไม่ต้องเสียสตางค์ นี่มันเป็นยอดของ เศรษฐกิจอย่างนี้ แม้เรื่องใช้เงินใช้ของหาเงินหาทอง ตามบ้านเรือนตามแบบของคฤหัสถ์ทั้งหลาย พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสไว้ในพระบาลีมีสูตรเช่นสิงคาโลวาทสูตรเป็นต้น อย่างรัดกุมที่สุดถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของเศรษฐกิจที่สุด คือทุกอย่างมันจะเป็นไปดีที่สุดมีประโยชน์ที่สุด ลงทุนน้อยที่สุด อาตมาขอยืนยันว่าเท่าที่ได้ศึกษามา ก็ได้พบว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงนิยมหลักเกณฑ์ที่ว่าลงทุนน้อยที่สุดก็ได้ประโยชน์มากที่สุดเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เป็นไปเพื่อกิเลสตัณหาหรือเพื่อเอาเปรียบผู้อื่น แต่มันเป็นความฉลาด สำหรับมนุษย์ที่จะลงทุนน้อยที่สุดแต่ได้ประโยชน์มากที่สุดนี่เป็นหลักที่ยอมรับนับถือ ในหมู่บัณฑิตทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข หมายความว่าความถูกต้องมันยอมมันอยู่ที่ว่ามันมีอยู่ที่ว่า ลงทุนน้อยที่สุด ได้ประโยชน์มากที่สุดนั่นแหละเป็นการดี เพราะว่าลงทุนน้อยที่สุดนั้นมันทำลายทรัพยากรธรรมชาติน้อยที่สุด แล้วมันเป็นประโยชน์แก่มนุษย์มากที่สุด เดี๋ยวนี้เราเอาสิ่งเหล่านั้นมาทำลาย ได้ผลไม่คุ้มค่า หรือมีหนำได้ผลไปในทางทำลายมนุษย์ด้วยกันเอามาใช้ทำลายมนุษย์ด้วยกัน ทรัพยากรธรรมชาตินั่นก็หมดไป แล้วผลที่ได้ก็คือมนุษย์วินาศเนี่ยมันจะน่าสังเวชสักเท่าไรคอยลองคิดดู นี่แหละท่านทั้งหลายลองเข้าใจความหมายของคำว่าเศรษฐกิจกันเสียใหม่ตามทัศนะของพุทธบริษัท เราก็จะมีความเป็นพุทธบริษัทมากขึ้น และสิ่งต่างๆก็จะเป็นไปด้วยดีเศรษฐะแปลว่าดีที่สุด ช่วยจำไว้อย่างนี้เศรษฐะต้องแปลว่าดีที่สุด ดีที่สุดต้องไม่ทำอันตรายใครเลย ต้องเป็นประโยชน์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งแก่คนจนและคนมั่งมี เพื่อโลกทั้งหมดนะคนจักรวาลนี้จะอยู่กันในลักษณะที่เป็น ความผาสุก จึงเรียกว่าเป็นกำไร มหาศาลกำไรลึกซึ้งมีกำไรถึงที่สุด เพราะได้กระทำดีที่สุด ถูกต้องที่สุดตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่สุดหรือของ พระเจ้าของพระธรรม